ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 11 นะครับ นักเรียนลองดูโจทย์ที่หน้า 11 นะครับ โจทย์บอกว่า 54 หารด้วย 3 นะครับ 54 หารด้วย 3 54 เป็นตัวตั้ง 3 เป็นตัวหาร เพราะฉะนั้น 54 จะอยู่ด้านในนะครับ เพราะฉะนั้น 3 เราต้องท่องแม่ตัวหารก็คือแม่ 3 นะครับ เมื่อตัวหารมันมีตัวเดียว เพราะฉะนั้นเราต้องหารทีละตัวนะครับ หารทีละตัว 3 เอาไปหาร 5 ท่องแม่ 3 จนถึง 5 แล้วหยุดใช่ไหมครับ 3 อะไรได้ 5 อ่ะ 3 1 3 3 2 6 มันทำไมไปแล้ว มันเกินไปแล้ว เพราะฉะนั้นจะสามารถใช้ได้ก็คือ 3 3 1 3 นะครับ เราจะใช้ได้ก็คือ 3 1 3 3 1 3 ใช่ไหมครับ 3 1 3 ลบกันเหลือ 2 ที่ตัวตั้งหมดหรือยัง ตัวตั้งยังไม่หมด เพราะฉะนั้นชักอะไรลงมา ชัก 4 ลงมา พอชัก 4 ลงมาปุ๊บตัวตั้งเปลี่ยนที่แล้ว เปลี่ยนตั้งเปลี่ยนที่มาอยู่ตรงเลข 4 ตรงนี้ มี 2 กับ 4 เพราะฉะนั้นตัวตั้งตัวใหม่คือ 24 นะครับ ตัวตั้งตัวใหม่คือ 24 3 อะไรได้ 24 3 8 24 ลบกันเหลือ 0 เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 18 นะครับคำตอบคือ 18 วิธีการตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบก็คือเอาผลลัพธ์คูณตัวหารจะได้เท่ากับตัวตั้งนะครับ ผลลัพธ์คูณตัวหารจะได้เท่ากับตัวตั้งนะครับสำหรับการหารที่มีนะครับ ตัวตั้งเป็นตัวจำนวน2หลักนะครับ ก็คือเราจะต้องหารทีละตัว เพราะตัวหารของเราคือเลข3นะครับ เป็นจำนวนเดียวเป็นเลขตัวเดียว เพราะฉะนั้นเราต้องหารทีละตัวนะครับ การหาผลหารที่มีตัวตั้งเป็นจำนวน2หลัก แล้วมีตัวหารเป็นจำนวนหลักเดียวคือเลข5เห็นไหมครับ ตัวตั้งเป็น69 ตัวหารคือ5เพราะฉะนั้นใช้หลักการเดียวกันก็คือในการหารนั้นก็ต้องหารทีละตัว เพราะฉะนั้นเอา5ไปหาร6 5อะไรได้6เกินไม่เกิน6 5อะไรได้6นะครับ5 1 5 5 2 10มันเกินไปแล้ว เพราะฉะนั้นใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นใช้5 1 5งั้นลบกันเหลือ1ชัก9ลงมาทำให้ตัวตั้งเปลี่ยนที่มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ตัวตั้งก็คือ10อะไรครับ19 ตัวตั้งเป็น 19 เพราะฉะนั้นตัวตั้งใหม่เป็น 19 เราจะต้องท่องแม่ 5 จนถึง 19 แล้วหยุดนะครับท่องแม่ 5 จนถึง 19 แล้วหยุดอ่ะเรามาดูพร้อมกันว่า 5 อะไรได้ 19 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 มันเกิน เพราะฉะนั้นจะใช้ 5 3 15 ลบกันเหลือ 4 นะครับลบกันเหลือ 4 4 ตรงนี้เราจะเรียกว่าเศษนะครับ4ตรงนี้เราจะเรียกว่าเศษ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้ 13 เศษ 4 นะครับ13 เศษ 4 ตรวจคำตอบก็จะคล้ายกับ การหารที่ไม่มีเศษก็คือการเอาตัวผลลัพธ์คูณกับตัวหาร แล้วบวกกับเศษจึงเท่ากับตัวตั้งนะครับ จะแตกต่างกันคือเราจะต้องบวกเศษนะครับเศษเป็น 4 เพราะฉะนั้นเราต้องบวกเศษนะครับเพราะฉะนั้นหลักการในการหารจำนวนนะครับหารจำนวนที่นะครับมีมากกว่าแม่สุดคูณเราต้องหารทีละตัวอย่างที่คุณครูทำให้ดูนะครับ ต่อมานะครับมาข้อที่แล้วจะเป็นในส่วนของตัวตั้งที่มี2หลัก ทีนี้ตัวตั้งที่มี3หลัก มาถึงตัวตั้งที่มี3หลักนักเรียนครับ นักเรียนไม่ต้องเกรงกลัวเลยว่าตัวตั้งจะมีกี่หลัก จะมี3หลักหรือทั้งหมด ในการที่เราจะทำนั้นจะมีสูงสุดถึง4หลักนะครับไม่ต้องกลัวเลยอย่างไรคือนักเรียนมาดูพร้อมกันคือเมื่อตัวหารมันมีหลักเดียวเมื่อตัวหารมันมีหลักเดียวหลักการเดียวกันอย่างที่คุณครูเคยสอนคือ ต้องหารทีละตัวนะครับต้องหารทีละตัวอ่ะมาดูพร้อมกัน5เอาไปหารทีละตัวตัวแรกก็คือ5 5อะไรได้5 5 1 5ลบกันเหลือ0ชักอะไรลงมาครับ ชัก4ลงมาปุ๊บตอนนี้4ตรงนี้จะกลายเป็นตัวอะไรแล้วครับ จะกลายเป็นตัวตั้ง เมื่อ4กลายเป็นตัวตั้งเราท่องไว้5ไปถึง4สิ5 1 5มันทำไมไปแล้ว มันเกินมันเกิน5 1 5มันเกินคุณครูบอกว่าให้ถอยหลังจาก1เหลืออะไรครับเหลือ0เพราะฉะนั้น5คูณ0ได้0ลบกันเหลือ4นะครับลบกันเหลือ4ชักอะไรลงมา ชัก5ลงมา จนมีตัวตั้งใหม่แล้วตอนนี้ตัวตั้งใหม่คือเลขอะไรครับ45 5อะไรได้45 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45ลบกันเหลือ0ลบกันเหลือ0ก็คือเศษ0ก็คือไม่มีเศษคือการหารลงตัวข้อนี้เลยตอบ109นะครับข้อนี้เลยตอบ109ตรวจคำตอบทบทวนตรวจคำตอบก็คือผลหาร คูณตัวหารเท่ากับตัวอะไรครับตัวตั้งนะครับผลหารคูณตัวหารเท่ากับตัวตั้ง นะครับอ่ะนี่ก็คือในการหารที่มีตัวตั้งเป็นจำนวนกี่หลักนะครับ3หลักนะครับ อ่ะต่อมามาดูการหารที่มีตัวตั้ง3หลักมาดูข้อนี้563หารด้วย4 4เป็นตัวหารนะ อ่ะ4 1 4ลบกันเหลือ1ชักอะไรลงมาครับชัก6ลงมาเมื่อชักมาเสร็จปุ๊บตรงนี้จะกลายเป็นตัวอะไรแล้วจะกลายเป็นตัวตั้งแล้ว16 4อะไรได้16 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16ลบกันเหลือ0อ่ะชักเลยมาตัวตั้งยังไม่หมดชักมาอีกคือ3 3ตรงนี้เป็นตัวอะไรนะครับ เป็นตัวตั้ง4อะไรได้3 4 1 4มันเกิน3ไปแล้วให้ถอยหลังก็เหลืออะไรเหลือ0ใส่0ข้างบนแล้วก็ต้องใส่0ข้างล่างลบกันเหลือ3ตรงนี้เราจะเรียกว่า เศษนะครับนั่นจะได้140เศษคุณครูบอกว่าให้ใส่ตัว r ได้เป็น r 3แบบนี้ก็ได้ นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาดูตัวคำตอบทบทวนผลหาร คูณตัวหารมีเศษให้บวกอะไร บวกเศษจึงได้เท่ากับตัว ตั้งนะครับเห็นไหมครับว่ามันไม่ยากเลย นะครับมันไม่ยากเลยเมื่อการหารยาวเนี่ยมันไม่ยากเลยคือหลักการเดียวกันเมื่อมีตัวหารเป็นจำนวนเดียวเป็นเลขตัวเดียวก็หารทีละตัวนะครับ ตัวตั้ง2หลักก็ทำมาแล้วตัวตั้ง3หลักก็ทำมาแล้วเรามาดูตัวตั้ง4หลักกันบ้างนะครับเรามาดูตัวตั้ง4หลักกันบ้างอ่ะมาดูตัวตั้ง4หลักอันแรกมาดู 4,948 หารด้วย4 4,948 หารด้วย4อ่ะเรามาดูพร้อมกันเลยหารทีละตัว หารทีละตัว4 1 4ลบกันเหลือ0ชักอะไรลงมาครับ ชัก9ลงมาปุ๊บ9ตัวนี้เรียกว่าตัวอะไร ตัวตั้ง9เรียกว่าตัวตั้ง4อะไรได้9 4 1 4 4 2 8 4 3 12มันทำไม8 9ไปแล้วมันเกินไปแล้วเพราะฉะนั้นใช้4 2 8ลบกันเหลือ1ชักอะไรลงมาครับ ชัก4ลงมาตอนนี้ตัวตั้งเป็นเลข14 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16มันเกินอะไรไปแล้ว4 4 16มันเกินไปแล้วเพราะฉะนั้นต้องให้ถอยหลังเหลือ3 4 3 10 2ลบกันเหลือ2ชักอะไรลงมาครับ ชัก8ลงมาตัวตั้งเป็น28อ้าวลงตัวเลย4 7 28ลบกันเหลือ0ตอบ 1237 นะครับเห็นไหมครับว่าการหารไม่ว่าจะเป็นตัวตั้ง2หลัก3หลักหรือ4หลักก็มีหลักการเดียวกันเพราะตัวหารเรามีหลักเดียว เราจะต้องหาร ทีละ ตัวอันนี้คือใจความสำคัญหลักเลยที่เราจะต้องคิดว่าการหารของเรานั้นต้องหารทีละตัวนะครับ